สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับธนาเต็นท์รถมาแดงกำแพงเพชรนะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับ Isuzu D-Max นะครับรถที่หลายๆท่านนะครับตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับ คันนี้สวยมากครับน่าใช้นะครับค่างวดเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันใกล้ๆเลยนะครับ Isuzu D-Max 2.5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.5S ปี 2013 นะครับรถสวยมากนะครับสีสวยๆจะทรงหล่อๆนะครับตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่ง 1 ชุดนะครับแม็กแต่งขอบ18 1 ชุดใส่ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ที่ร้านจัดให้แล้วนะครับยางใหม่4 เส้นนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับตัวรถสีสวยนะครับบอดี้สวยเลยนะครับ โหลดเตี้ยให้แล้วนะครับจัดทรงโหลดเตี้ยให้แล้วนะครับราคาขายนะครับอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ 379,000 บาทนะครับส่งเพียง 7,600 นะครับฟรีดาวไปเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ภายในสวยมากครับภายในก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ที่ตัว ก็จะมีตัว นี่ครับภายในสีดำสวยๆสภาพน่าใช้นะครับ มาดูรถทดลองขับได้นะครับไม่ห่วงนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ คู่หน้าแล้วก็เบาะแคปนะครับนี่แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะแคปเป็นเบาะแต่งนะครับ พรมสีดำภายในสะอาดสะอาดนะครับ รถปี 2013 ครับออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับการันตีรถสวยนะครับ รถบ้านหมาแดงนะครับท่านใดสนใจก็มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับมาไม่ถูกก็สอบถามกิ้งกังเข้ามาก่อนครับเดี๋ยวบอกเส้นทางมาที่ร้านได้นะครับหรือจะสอบถามการโทรรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้นะครับ ไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์ 2,500 นะครับเครื่องดีเซลนะครับ เดิมทุกจุดนะครับไม่เคยอุด EGR นะครับไม่เคยรีแมปเครื่องยนต์นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับสวยเดิม คานหน้าซ้ายขวาเดิมนะครับ แผ่นเพจนะครับเดิมเลยครับเพจเดิม ครับน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับ เข้ามาดูรถกันก่อนได้เลยนะครับ รถบ้าน มีการันตีหลังการขายให้ทุกคันนะครับรับประกันให้เลยนะครับ รถบ้านหมาแดงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ Isuzu D-Max ปี 2013 นะครับ ราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่ง 7,000 กว่าบาทนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาดูรถได้เลยครับ